สวัสดีครับสวัสดีผมก็มีรหัสมาแจกแล้วนะครับรหัสนี้ก็เป็นของคลิปที่แล้วนะครับซึ่งผมขายไปในราคา500นะครับแต่ไม่มีใครซื้อนะครับผมก็เลยเอามาแจกเลยโอเคครับไปดูกันเลยครับนี่นะครับชุดก็จะประมาณนี้นะครับชุดของผู้หญิงนะครับโอเคผมขอไม่พูดเยอะนะครับดูเอาเองนะครับเดี๋ยวผมจะบอกรหัสใต้คลิปนะครับไปดูกันด้วยฝากไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับโอเคครับ โอเคครับก็ฝากกดไลค์กดซับสไครต์ให้ผมไ้้ยนะครับเพื่อเป็นกาลังใจให้ผมนะครับผมจะได้หารหัสมาเจออีกนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับโอเค